สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้เรามานะครับ อธิบายนะครับวิธีการใช้ ตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ก็คือตัวช่วยในการใส่ฟิล์มนั่นเองนะครับ ว่าวิธีใช้อย่างไรนะครับ ก็ นะครับถ้ามี roll ก็ตั้ง roll นะครับ ได้ขอบด้านนี้นะครับ ตรงกับขอบด้านนี้นะครับ เวลาพิมพ์จะได้ไม่เอียงนะครับ จากนั้นเราก็โหลดฟิล์มเข้ามานะครับ เนี่ยโหลดฟิล์มเข้ามาใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับ จนชนจนรู้สึกว่าชนกับด้านล่างนะครับ ก็คือจะ ใส่ฟิล์มให้มาชนกับตัว แกนทรายนะครับ ตัวนี้นะครับ นั่นเอง อ่าก็ใส่มานะครับ สามารถเปิดฝาได้นะครับ จากนั้นเราก็กดโหลดฟิล์มนะครับ ที่ปุ่มนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ หรือที่รีโมทก็ได้นะครับ กดโหลดฟิล์มให้มาพร้อมพิมพ์นะครับ ก่อนจะทำการกดรีโมทหรือกดตัวโหลดฟิล์มใดๆนะครับต้องให้เครื่องขึ้นไฟเขียวค้างก่อนนะครับ แสดงว่าเครื่องไม่ได้ทำงานอยู่นะครับ เราก็สามารถกดตัวเลื่อนได้ ถ้าไฟกำลังกระพริบอยู่แล้วเรากดอาจจะเครื่อง error ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าฟิล์มมาถึงแล้วนะครับ เห็นฟิล์มหน่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็กด โหลดฟิล์มเข้ามานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เรียกว่าพร้อมพิมพ์นะครับ พร้อมพิมพ์นะครับขึ้นไฟขึ้นเขียวแบบนี้นะครับ เราก็ สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมฟิล์มมีแค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับอ่าเอิร์ธลองสั่งพิมพ์ นะครับ สั่งพิมพ์ผมจะสั่งแบบไวๆนะครับ เพื่อให้ดูจังหวะในการใช้ตัวเลื่อนแค่นั้นเองนะครับ นะเครื่องจะ ฟีดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นี่ ก็คือเครื่องจะไม่พิมพ์นะครับจะมีอยู่สองอาการก็คือปกติแล้วจะพิมพ์เลยนะครับ สั่งแล้วพิมพ์เลยนะครับ กับอาการแบบนี้ก็คือเครื่องจะไม่พิมพ์ฟีดมาด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วขึ้นไฟแดงที่ ปุ่มรูปกระดาษนะครับ เราก็กดปุ่ม ตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ให้กลับไปยังตำแหน่งเริ่มพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปยังตำแหน่งแบบนี้นะครับตำแหน่งเริ่มพิมพ์อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็กดปุ่มกระดาษสีแดงครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ อ่านะครับ เครื่องก็จะเริ่มพิมพ์งานนะครับ ก็วิธีการใช้ก็นะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อพิมพ์งานเสร็จแล้วนะครับ เราจะพิมพ์งานต่อไปนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่อง error นะครับ ผมไม่ได้พิมพ์สีขาวนะครับ เพื่อให้มันไวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องก็จะฟีดมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ตัด อ่าเออเออมาตัดเอาหน่อยตัดงานที่เราพิมพ์เสร็จแล้วออกไปนะครับ อ่าจะไปโรยกาวหรือจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ เราตัดออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อเราเลื่อนฟิล์มไปแล้วมันไปโดนอะไรอื่นๆ ก็คือหมึกมันยังไม่แห้งนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กดเลื่อนฟิล์มไปยังตำแหน่งพร้อมพิมพ์อีกนะครับ อย่าสั่งเลย ถ้าสั่งเลยมีโอกาสที่ไฟจะ error สองดวงนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ ให้ไปพร้อมพิมพ์เหมือนเดิม นะครับย้อนกลับไปแบบนี้ แล้วพอดีผมกดค้างเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยกลับไปสุดเลย อ่า อ่าปกติก็ก็เอามา เริ่มต้นแบบแบบเดิมใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือต้องกดย้อนกลับไปก่อน ทีนึงก็ได้ไม่ต้องกลับสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ กดนิดเดียวก็ได้ แล้วแต่เราเลย แต่ว่าเอาเข้าเริ่มใหม่ก็ไม่เปลืองฟิล์มดีนะครับ หรือเราจะสั่งเป็นยาวๆเลยก็ได้นะครับ เราก็สั่งปริ้นใหม่ นะครับ ในรอบต่อไปได้เลย ถ้ากรณีเราจะปิดเครื่องพิมพ์ไม่ได้ใช้งาน หรือจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ เราก็กดเลื่อน เอาฟิล์มออกไปก่อนนะครับ อ่ะ สมมติเราจะปิดเครื่องไม่ใช้งานแล้วนะครับ ก็ปิดเครื่องพิมพ์ อ่าแบบนี้ ตอนเปิดเครื่องก็ยังไม่ต้องใส่ฟิล์มนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือสั่งปริ้นก่อนก็ได้นะครับ สั่งปริ้นก่อนก็คือให้ไฟขึ้นสีแดงก่อนแล้วค่อยโหลดฟิล์มมาก็ได้นะครับ อันเมื่อกี้คือเมื่อเครื่องพร้อมทำงานแล้วเราใส่ฟิล์มมารอไว้นะครับ อันนี้เราสั่งพิมพ์ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะสั่งพิ เราถึงจะใส่ฟิล์มนะครับโทษที อย่าเพิ่ง อ่าเนี่ยไฟเขียวค้างแล้ว เราก็สั่งพิมพ์มานะครับ ยังไม่ต้องใส่ฟิล์ม ก็คือลูกค้าถนัดแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับ อ่ะ เมื่อไฟขึ้นสีแดงที่ปุ่มกระดาษแสดงว่าคำสั่งพิมพ์ที่เราสั่งนะครับ มาที่เครื่องพร้อมพร้อมใช้งานแล้วเราก็โหลดฟิล์มเข้าไป นะครับ ใส่ฟิล์มเข้าไป อ่าจากนั้นเราก็กดโหลดฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มผมไม่ได้ตัดนะครับ ก็เลยจะดูเอียงๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้ตัดให้ได้ฉากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมพิมพ์เหมือนเดิม เราก็กดปุ่มสีแดงเหมือนเดิมครับ อ่าแบบนี้ อ่าเครื่องก็จะพิมพ์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือสามารถใส่ได้ สองแบบนะครับก็คือจะ ใส่ฟิล์มไปแล้วค่อยสั่งพิมพ์หรือสั่งพิมพ์แล้วค่อย ใส่ฟิล์มนะครับก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ ที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานเครื่องนะครับเราก็ปิด ก่อนปิดเครื่องนะครับเรา เก็บฟิล์มไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราล้างหรือเราสั่งปิดเครื่องอย่างเงี้ยมันอาจจะฟีดทิ้งมาได้นะครับทำให้ ตัวเคลือบเราอาจจะหลุดได้นะครับแบบนี้เองนะครับ เราก็ตัดงานที่เราเสร็จแล้วนะครับ ไปโรยกาวนะครับแล้วเราก็กด กลับไปเหมือนเดิมนะครับตัดก่อนอย่าเพิ่งกดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไปเลอะอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับก็นะครับในแนะนำวิธีการใช้งานที่ตัวเลื่อนฟิล์มนะครับก็คือจะสามารถ กดที่เครื่องหรือกดที่รีโมทก็ได้นะครับก็ติดขัดด้านใดก็สอบถามได้ทาง Line @fixink นะครับสวัสดีครับ